สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกวันอาทิตย์ครับเวลา 20:30 น.พบกับผ่าเศรษฐกิจวิกฤตประเทศครับ สถานการณ์ของประเทศชาติบ้านเมือง ในเรื่องทางเศรษฐกิจโอ้โห หนักหน่วงครับ ยิ่งภาคใต้มันโดนน้ำท่วมกระหน่ำซ้ำเติมเข้าไปเนี่ย โอ้โหเกินจะบรรยายนะครับ หลายจังหวัดเหลือเกินนะครับที่ พี่น้องประชาชนเผชิญชะตากรรมอยู่ในขณะนี้และทำให้ เศรษฐกิจมีปัญหาแน่นอน วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับในการประชุมครม.สัญจรนะครับ เรื่องของประธาน ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ยังไม่ได้ เอาเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ก็ บอกว่าได้รับเรื่องแล้วนะครับ ไม่เสียเวลาไปพบกับพี่สุนันท์ดีกว่า นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เอาเรื่องร้อนก่อนเลยนะ
เราเจอกันวัน
เรื่องหมอบุญเป็นไงเรื่องหมอบุญโอ้โหเนี่ยหมอผีเซียนหรืออะไรโอ้โหเกินกว่าจะบรรยายอ่ะอายุเท่าไหร่นะ80กว่าแล้วยังทำแบบนี้ได้หนีไปต่างประเทศแล้ว
86 86 ครับ 86 เรายังไม่เคยพูดถึงหมอบุญในรายการเลยนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะแต่ก่อนที่เราจะหยิบมายกมาวันนี้ ก็มีข่าวยังไม่ใหญ่มาก แต่หลังจากที่ รอบสัปดาห์ผ่านไป โอ้โห มันระเบิดเถิดเทิงนะ
ครับ
เพราะว่า มีการจับออกหมายจับ ผู้ร่วมขบวนการ หลอกลวงฉ้อโกงประชาชน แล้วก็ยังมีคดีอื่นๆพ่วงเข้าไป รวมทั้งข้อหาฟ้องการฟอกเงินด้วยนะครับ หมอบุญเนี่ยหมอบุญบรรดาสิน คือเป็นผู้ถือเป็นนักลงทุนรายใหญ่คนหนึ่ง เป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลธนบุรี
ครับ
ก็ทุกคนก็คิดว่า เป็นหมอดี เป็นหมอเศรษฐี เป็นหมอไฮโซ มีความน่าเชื่อถือ
ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าเขากู้เงินใครอะไรเท่าไหร่ก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
เวลาไปขอกู้ใครเนี่ยผ่านคนกลางนะ คือผ่านโบรกเกอร์
ครับ
เจ้าหน้าที่โบรกเกอร์ เจ้าหน้าที่ marketing แล้วก็ ผู้บริหารโบรกเกอร์ ซึ่งจะได้คำเนียมค่าธรรมเนียม จากหมอบุญเนี่ย อย่างน้อย 3% นะครับ
ตัวบุคคลหรือตัวองค์กรครับพี่ตัวบุคคลหรือตัวองค์กร
ถึง 5% นะ
โบรกเกอร์เนี่ยตัวบุคคลหรือตัวองค์กร
อ๋อได้ทั้งองค์กรถ้าองค์กรเข้าไปร่วมด้วย
อ๋อ
นะผ่านองค์กรถ้าผ่าน marketing ได้คนเดียว เจ้าที่ marketing ถ้าผ่านผู้บริหารผู้บริหารได้คนเดียวทำไมต้องไปกระจุกตัวอยู่แถวโบรกเกอร์ นะ ก็เพราะว่า โบรกเกอร์ มีลูกค้า หุ้นเปิดบัญชี และรู้ว่าคนไหนมีตังค์ลูกค้าคนไหนมีตังค์เพราะคุมพอร์ตอยู่รู้พอร์ตนะ แล้วส่วนใหญ่นักลงทุนที่ในตลาดหุ้นก็มีตังค์นะ คือไม่ใช่จะกระจอกงอกง่อยนั่งรถเมล์ มีเงินออมอ่ะบางคนมีเป็นพันเป็นหมื่นซึ่งเจ้าหน้าที่ marketing ที่ดูแลบัญชีรู้ พอใครต้องการเงินปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นคนกลาง บอกกับ ลูกค้าว่าสนใจจะปล่อยกู้เดือนรายนี้ไหม ก็จะทำกันมาความจริงมันเกิดขึ้นนานแล้วนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหลักทรัพย์ค้ำประกันที่คุ้มกับ เงินวง มูลหนี้ ที่ขอกู้แต่หมอบุญเนี่ยเพราะความเชื่อถือไงโอ้ยหมอบุญโอ้ยรวยจะตาย
ครับ
แล้วดอกเบี้ย แบงค์ไม่ถึง 2% หมอบุญให้ 10% น่าสนใจไหมครับ และหมอบุญ
10%
แล้วหมอบุญเนี่ยก็จ่ายค่าคอมค่าธรรมเนียม ให้กับคนกลางก็คือเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์ ซึ่งมี2คนที่ถูกจับด้วยใน8คนแรกนี้ก็คือเป็นพนักงานระดับบริหารนะ ของบริษัทหลักทรัพย์ King Ford และตอนนี้นะครับ ก็ เชื่อกันว่าคือหมอบุญเพ่นไปแล้ว เราไม่รู้ไปไหนนะ แล้วก็ เชื่อกันว่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีก
ครับ
ชุดใหญ่เหมือนคดีดีไอคอนเลยนะครับที่แรกเป็นบอสใช่ไหมโหตอนหลังแม่ขายมีโดนกันเป็นแถวเลยเยอะเลย
ครับ
นี่ก็จะเหมือนกันมันซ้ำรอยเหมือนกันเลย ก็จะ มีตอนนี้ตลาดทรัพย์กำลังตรวจสอบนะว่ามีโบรกเกอร์เบอร์หนึ่งแล้วที่จะเป็นจำเลยเนี่ยกำลังขอข้อมูลอะไรเนี่ยนะฮะเราไม่อยากไประบุนะแต่ว่าคนในวงการเขาชี้เป้าไปเบอร์เดียวเลย แต่ว่าเผอิญเนี่ยคนกลางไม่ได้สังกัดโบรกเกอร์เบอร์เดียวนะฮะบริษัทเดียวหลายบริษัทนะครับตอนนี้ก็รอดูว่าวันนี้นะพรุ่งนี้มะรืนนี้จะมีหมายจับเพิ่มเติมอีกชุดใหญ่นะครับ แล้วได้ข่าวว่ามี เจ้าที่ marketing ของโบรกเกอร์ หลายคนหนีไปต่างประเทศนะครับตามหมอบุญไปแล้ว หนีออกไปต่างประเทศ มีคำถามว่า หมอบุญเอาเงินไปทำไม ยอดความเสียหายเข้าใจว่าไม่ต่ำกว่า
นั่นสิ
20,000 ล้านนะครับ
ตอนนี้ข่าวเนี่ยนะไปถึง
เพราะบางคนก็ยังไม่เปิด นะ
20,000 ล้านแล้วจากเริ่มต้น 8,000 ล้านนะ
ครับ
นั่นแหละเงินเยอะแยะแบบนี้เอาไปไหนล่ะครับพี่
ตอนนี้กว่าแล้ว ผมก็ สันนิษฐานว่าเอาไปใช้ผิดประเภท
เช่น
ก็มันเอาเงินไปใช้ผิดประเภทมันหลายอย่างนะบางทีไปเอาไปฟอกใช่ไหมโยกย้ายเข้าบัญชีอื่นนะหรือเอาบางคนก็ มันก็เคยมีข่าวนะ ติดผู้หญิงแล้วเอาเงินสหกรณ์ไปเกลี้ยงเลยเป็นพันพันล้านนะติดผู้หญิง
ติดผู้หญิงเนี่ยเป็นพันพันล้าน
แต่หมอบุญนี่ 86 86ก็คงไม่ใช่แต่ว่า
ใช่นี่ 86 แล้วพี่
มันน่าจะเอาไปเอา ฮะ
นี่86แล้ว
ไม่คงไม่ใช่ผู้หญิงตัดไป คือข้อหานี้ตัดไป
ครับ
ไปติดสาวเนี่ยตัดไปก็คงเป็นเรื่องเดียวนะ
ติดพนันเป็นไปได้ไหม ติดพนัน
โอ้โหไม่กล้าพูดอย่างนั้นนะคือไปใช้ผิดประเภทที่มันเสี่ยงอ่ะเสี่ยงได้เสี่ยงเสีย
ครับ
นะคือยังไม่เคยพูดคำว่าพนันนะ คือคุณสนธิญาณพูดเป็นคนแรกนะแต่ผมยังไม่กล้าพูด
ไม่ผมเป็นคำถามคือ เงินมันก้อนใหญ่มาก
มันไม่มีอย่างอื่นนะ
เงินมันก้อนใหญ่มากอ่ะ
เงินนี่นะ เราคิดดู20,000แล้วเงินแกนะอาจจะ5,000 ล้านเลยนะ แล้วไปโกงคนอื่นอีก20,000นะสมมติว่า20,000เป็น25,000นะมันเท่ากับอะไร25 ตัน ถ้าเป็นแบงค์พันนะขนเต็มรถบรรทุกนะ มันหายไปไหนอันธพาลหายไปไหน
ครับ
และคิดว่าถ้าคนที่มีเงิน5,000 ล้านจะไปโกงให้20,000 ล้านแล้วหอบเงินหนีไปนอกประเทศอ่ะมันไม่จำเป็นชีวิตมันชาตินึงก็ใช้ไปหมดแล้ว
นั่นสิ
ดังนั้นเนี่ยข้อสันนิษฐานที่ว่า เอาไปตรงเนี้ยนะ ที่คุณต้อยว่า
และ
เป็นไปได้
ลูกเมียล่ะครับรู้เรื่องไหม
ไม่มีใครรู้ ไม่มีข่าวเลยนะแต่สันนิษฐานผมสันนิษฐานว่า ต้องไปอย่างนั้นนะเพราะว่าให้แสนล้านก็ไม่พอนะถ้าผีเข้าสิงเนี่ย
ครับ
มันสู้เทไม่อั้นนะใช่ไหมเท่าไหร่ก็เอาไป
คือผมเรียนพี่สุนันท์แบบนี้ผมเรียนท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ เพื่อนผม เยอะมาก ที่เอาบริษัทเข้าตลาดและอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับ เวลาไปเที่ยวฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยนะฮะ
ประจำ
โอ้โหยังกะราชา ทุกอย่างฟรีหมดครับ ทุกคนชอบไปเล่นการพนัน เพราะเขามีเงินเยอะโอ้เรานั่งดูมีแต่ความเสียดาย
ผมมีความสุข
มันถึงตั้งข้อสงสัยว่าคนที่รวยระดับนี้นะ มันจะเอาเงินไปอีกทำไมวะแล้วมันหายไปไหนวะ
กรณีหมอบุญเนี่ยนะมันสะท้อนว่าตอนนี้สังคมเนี่ยเต็มไปด้วยคนโกงเนี่ย
ครับ
คนที่เราคิดว่าเป็น พระเจ้าเป็นคนดี เป็นเศรษฐี
ครับ
ก็เบื้องหลัง จริงๆเนี่ยอาจจะเป็น โกงเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะแล้วตอนนี้อย่าได้ไว้ใจใครนะเรื่องให้กู้ยืมเงินนะไม่ว่าใครนะแม้แต่พี่น้องก็ไม่ได้นะเพราะชั่วโมงเนี้ย
ครับ
คนมีปัญหาเรื่องเงินมาก
ครับ
เงินขาดมือหมุนไม่ทัน นะแล้วคนที่เวลาเงินขาดมือมีความต้องการใช้เงินมากเดือดร้อนมากเนี่ยเขาไม่สนนะว่าเขาจะทำอะไรผิดนะขอให้ได้เงินมาก่อน
ครับ
นะก็เตือนนะฮะ พี่น้องแฟนรายการเรา อย่าได้ให้ยืมเงินไงใครเป็นเด็ดขาด
เรากลับไปอีกทีนะว่าความเชื่อถือของหมอบุญนะโอ้โหพี่จำตอนวัคซีนได้ไหม นะหมอบุญบอกว่าจะเอาวัคซีน
ครับ
เข้ามาโอ้โหคนก็ไปยกย่องเชิดชูบอกเก่งกว่ารัฐบาลอีกนั่น เห็นไหม สังคมไทย ชอบเชื่อถือคนรวยให้เกียรติคนรวย นะครับประเทศไทยที่มีปัญหามาตลอดเนี่ย
ใช่
ก็เพราะไอ้คนรวยเนี่ย
เพราะคนจนเนี่ยมักจะบูชาชื่นชม
จริงๆ
เคารพนับถือยกย่อง ยกมือไหว้ ง่ายๆกับคนรวย
ครับครับ
โดยไม่รู้ว่าเบื้องหลังความร่ำรวยเขาเนี่ย มันคืออาชญากรรมนะครับเขา
ครับ
อาจจะก่ออาชญากรรมจนร่ำรวย เดี๋ยวนี้ยุคนี้เนี่ยคุณไม่เก่งยังไงก็มันก็ หาเงินยากนะ รวยยากนะ นั้นคนรวยเนี่ยมันจำกัดอยู่ก็หากินอย่างงบลับ
ครับ
ทุจริต
ครับ
ทำธุรกิจผิดกฎหมายธุรกิจสีเทา โกงเขา เนี่ยมัน พวกเฟอร์รารี่ พวกรถ หรูบนท้องถนนเห็นนะ อย่าเพิ่งไปชื่นชมนะโอ้โหนี่มาเอาเงินจากไหน เงินมาจะปล้นเข้ามา เป็นเงินที่ปล้นเนี่ยคือเงินที่ไม่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะ เอาละฮะเราข้ามหมอบุญไปเรากลับไปเรื่องที่เราพูดกันหลายสัปดาห์นะครับบริษัท
ครับ
ไทยออยล์จำกัดมหาชนบริษัทในเครือของปตท.
ครับ
ก็ความจริง สัปดาห์ที่ผ่านมาปตท.ก็มีเรื่องเยอะนะอย่างโออา นะถูกปล่อยข่าว
อ่า
จากอวตารว่า นะถูก DSI กำลังสรุปสำนวนเอาโทษผู้บริหารอยู่ ในทุจริต เรื่องไบโอดีเซล
ครับ
กับ OR
ผมเห็นเอกสารช็อกเลยนะพี่สุนันท์โอ้โหเช็คกันชิบหายอะไรว่าเรื่องใหญ่ระดับนี้ทำไมไม่เป็นข่าวเลย
นั่นน่ะสิผมก็นั่นน่ะนะ
นั่น ครับ
มาเป็นข่าวตอนเพิ่งมาเขาบอกแจ้งไว้ตั้งแต่ปี66ใช่ไหม
อ่า ครับ
มันเก็บข่าวได้ไงเป็นปี
อ่า
อ๋อปรากฏว่าก็เป็นข่าวที่สร้างขึ้นเพื่อหวังทำลายซึ่งปตท.ประกาศจะเอาเรื่องถึงที่สุดนะ
ให้ถึงที่สุดครับถูกต้อง
ก็ชี้แจงมา
ครับ
ว่าไม่เป็นความจริงก็จบไปคราวนี้มาเรื่องท็อปนี่ของจริงครับเพราะว่ามีผู้ถือหุ้น
ครับ
มีชื่อเสียงเรียงนามเรียบร้อย ไปยื่นร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษและ DSI แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์กลต.ให้ตรวจสอบสอบสวนว่าคณะผู้บริหารและผู้บริหาร ของบริษัทไทยออยล์ มีการกระทำผิดพรบทรัพย์หรือกฎหมาย ในการที่ ในโครงการ พลังงานสะอาด หรือโครงการ CFP
ครับ
ก็ขยายกำลังผลิตพลังสะอาด กำลังผลิตน้ำมันเนี่ย 160,000 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ที่เราพูดกันก่อนหน้าก็คือว่าไอ้บริษัท UJV บริษัทร่วมค้าเนี่ยเป็นผู้รับเหมาต่างประเทศ รับเงินจากปตท.แต่ละงวดแต่ละงวดแต่ไม่จ่าย ให้กับบริษัทรับเหมาร่วม รับเหมาช่วง ก็บริษัทรับเหมาคนไทยจนล่าสุดก็ประกาศบอกทิ้งงานแล้วไม่ทำต่อแล้ว ทางไทยออยล์ หลังมีข่าวนี้นะครับว่าจะเขาร้องเรียนให้DSIกับกลต.ตรวจสอบนะก็มาชี้แจงว่าไอ้โครงการพลังงานสะอาดเนี่ย 160,000 ล้านเนี่ย ได้รับอนุมัติจากผู้ถือหุ้นถูกต้องเรียบร้อย ส่วนการจ้าง บริษัท UJV นะ ที่เป็นโครงการมันมีความล่าช้าอยู่บ้างก็คือมันเจอปัญหาโควิด แต่ว่าก็ ทางฝ่ายบริหารเนี่ยก็พยายามบริหารจัดการโครงการ โดย จะดูเรื่องควบคุมต้นทุนดูเรื่องสัญญา นะอย่างดีที่สุดนี่ชี้แจงแค่นี้ เราก็เลยไม่เข้าใจเราตกลง
ไม่ผมมีคำถามครับพี่ คือเขารู้อยู่แล้วนะนี่พูดถึงไทยออยล์นะ ว่า
ครับ
อีบริษัท ที่ได้งานไปเนี่ยนะ ไม่จ่ายให้บริษัททรัพย์แล้วก็ยังจ่ายเงินให้กับ
ครับ
อีบริษัทที่รับได้งานไปทำไม
นั่นแหละสิแล้วไม่จ่ายไม่ได้นะ ไม่จ่ายไม่ได้เลยไม่จ่ายหัวฟ้อง แล้วเวลาเขารับเงินไปแล้วเนี่ยมันขนออกกลับประเทศมัน
นั่นสิ
ไม่จ่ายสักสตางค์หนึ่งเป็น10 เดือนแล้วให้กับผู้รับเหมาช่วงซึ่งเป็นบริษัทรับเหมาในไทยบางส่วนอยู่ในตลาดทรัพย์บริษัทรับเหมาระดับกลาง แถวภาคตะวันออกนะครับล้มระเนระนาดครับ30 บริษัทประมาณแทบจะล่มสลายไปเลยเพราะคุณ
ครับ
ให้เขาไปทำงาน เป็นทรัพย์รับเหมา แต่ไม่จ่าย แล้วใครอยู่ได้ครับ10 เดือนไม่จ่ายเงินเขาเขามีลูกน้องต้องดูแลมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะนี่นะครับ
เนี่ยคำถามคือมันเป็น10
เขาถอนเงิน
เดือนเนี่ย แล้วไทยออยล์ก็ต้องรู้อยู่แล้ว ว่าบริษัทรับเหมาเนี่ยมันไม่ไปจ่ายบริษัททรัพย์ทำไมยังจ่ายอยู่เรื่อยแบบนี้เนี่ย มันจะเข้าข่ายสมคบกับบริษัทนั้นไหม
ไม่ มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับ ถามผมว่า ผมบอกถ้าเป็นโครงการรัฐนะ ถ้าเป็นโครงการของรัฐ แน่นอน มีความเชื่อว่า มีเงินทอนเอางี้ดีกว่า แต่คนนี้โครงการของไทยออยล์เนี่ยผมไม่กล้าตอบ
ครับ
แต่คนตั้งข้อสงสัยเยอะทำไมเลือกบริษัท แน่นอนมันถูกครับมันถูกอย่างเดียวเหรอ ถูกกว่าคนอื่นเขาเยอะแยะเนี่ยนะเวลาประมูลเนี่ย ถูกกว่าคนอื่นเยอะแยะแต่ว่า มันแค่ของถูกอย่างเดียวเลย เพราะถูกก็ต้องดูว่าความสามารถเนี่ยจะทำงานได้หรือเปล่าด้วยใช่ไหม
มันระดับแสนล้านเนี่ยมันไม่ดูสภาวะฐานะทางการเงินเหรอฮะ
นี่สิ คือไอ้ที่เขาประมูลถูกเนี่ยเขาประมูลเนี่ยยอมเจ๊งอยู่แล้วเพราะอะไรว่าเขาเจ๊งอยู่แล้วไงเขาต้องการสภาพคล่องอายุเจวี มันมีปัญหาฐานะทางเงินซึ่ง เราเคยคุยในรายการแล้วไงว่าเขามีคณะกรรมการตรวจสอบนะก่อนจะอนุมัติเซ็นสัญญากับ UJV เนี่ยว่าฐานะการเงินเป็นไงบอกตรวจสอบเรียบร้อยแล้วไม่ระบบการตรวจคุณตรวจสอบยังไงพอรับงานก็บริษัทมีปัญหาฐานะทางการเงิน คุณไม่รู้ว่าเขามีมาก่อน เขาต้องการงานเพื่อให้มีสภาพคล่องเข้าไปเท่านั้นเอง
ครับ
นะส่วนปัญหาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาเงินเข้ามาก่อนเอาโครงการเข้ามาก่อน แล้วส่วน ปัญหาฐานะทางการเงิน ว่ากันทีหลังให้ได้งานก่อนให้ได้เงินก่อนมาหมุนสภาพคล่องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าใครออกก็ซวยแต่คนที่ซวยหนักก็คือว่า ผู้รับเหมา
ผมว่ามันประเทศจะซวยอะครับพี่
ช่วง อ่า
ประเทศนี่เพราะว่า พอผู้รับเหมาบริษัททรัพย์ทิ้งงาน งานก็ไปต่อไม่ได้
ครับ
โครงการของไทยออยล์ก็ค้าง ไอ้เงินก็จ่ายให้กับบริษัทรับเหมาไปแล้ว ไอ้แบบนี้มันซวยกันหมดนะ
ใช่ใช่หมดครับผู้ถือหุ้นนี่ซวยหนัก
ครับ
เพราะว่าหุ้นไทยออยล์เนี่ยนะก็ปรับตัวไปต่ำสุดเลยนะครับ
โอ้
เหลือประมาณ37 บาทนะ
จากเท่าไหร่ฮะ
จากเคยขึ้นไปก่อนหน้านี้นะที่สถานการณ์ปกติก่อนข่าวนี้จะออกนะ55 บาทและบริษัทใหญ่ๆนะครับลงไป
โอ้
20% 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่น้อยนะครับ โอ้แล้วผู้ถือหุ้นทั้งสถาบันในประเทศ รายย่อย ตายกันเป็นเบือ
โอ้
โอ้โหงานนี้มันอย่างว่าเสียหายประเทศด้วยครับเงินของประเทศเนี่ยถูกขนออกไป
ไม่หลังจากไทยออยล์เขาแถลงเขาพูดถึงแนวทางแก้ไขปัญหาไหมฮะ
คนในประเทศไม่ได้ ไม่เห็นมีคือชี้แจงแบบข้างๆคูๆชี้แจงไม่ชัดคุณจะเอายังไงแต่โครงการเนี่ยมันถูกกระทบแน่
ครับ
แล้วถ้าไม่เคลียร์คือชี้แจงไม่ชัดเจนนะมันก็ยิ่งนักลงทุนก็ยิ่งไม่เชื่อมั่นใหญ่
ครับ
ไอ้โครงการ160,000 ล้านเนี่ย ถ้ามันเลื่อนออกไปต้นทุนเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็หมายความว่าไอ้ที่คำนวณไว้ว่าเราลงทุนแค่นี้กี่ปีเสร็จเราจะเริ่มมีผลผลิตมีรายได้เข้ามาเนี่ยทุกอย่างมัน
ครับ
ผิดเป้าหมายหมดนะ
ครับ
มันกระทบต่อรายได้ด้วย
ระดับโครงการแสนกว่าล้านในประเทศนี้มีไม่กี่โครงการนะ รถไฟความเร็วสูงโอ้โห
มันต้องระดับไอ้รถอะไรนะรถไฟความเร็วสูงนู่นใช่ไหม
รถ ใช่ใช่ใช่
มันต้องระดับนู้นเนี่ย
แล้วมันจะส่งผลต่อตลาดรวมไหมฮะ
โอ้โห ฮะ
หมายว่า
เดี๋ยว
สัดส่วนหุ้นของไทยออยล์เนี่ยมันจะส่งผลต่อภาพรวมของตลาดไหม
ก็ไม่เป็นเฉพาะตัวแต่ว่ามัน เพอเอิญตอนนี้มันมีหุ้นที่มีลักษณะที่เป็นข่าวลบเยอะไงตลาดก็ไม่ดีซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดภาพรวมตลาดในช่วง ท้ายนี้นะครับ
ครับ
มันก็ไอ้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ดีมันก็ฉุดให้ภาพมันไม่ใช่ตัวเดียวไง ใช่ไหมอ้าวพวกโออาก็โดนข่าวนะชี้แจงไปอ้าวเป็นข่าวลือเป็นข่าวปล่อยก็ว่าไปไอ้
ครับ
TSG ใช่ไหมก็มีข่าวลบอีก หมอบุญน่ะโรงพยาบาลธนบุรีอ่ะ มันก็หลายๆตัวแบบนี้นะมันก็ทำให้รู้สึกว่าบริษัทจดทะเบียนตอนนี้มันกำลังได้รับพิษจาก เศรษฐกิจ นะ มีทั้งปัญหาเฉพาะพิเศษปัญหาโดยภาพรวมด้วยเรายังไม่รู้นะครับ นี่ก็รู้สึกว่า ของ EA ก็จะมีโรงน้ำตาลราชบุรีเข้ามาถือหุ้นใหญ่เพราะว่าคุณสุโพจน์อาหุนัยไปกู้เงินไว้เอา
อ่า อ๋อ
หุ้นของ EA ไปค้ำประกัน
ไปค้ำ
ปรากฏว่าไม่ได้ชำระก็เลยตีทรัพย์สินไป ตีหุ้นไปให้ โรงน้ำตาลราชบุรีเข้ามาถือหุ้น 5% วันนี้หุ้นเลยขึ้นไงเหมือนว่า มีเจ้าภาพจะมีเจ้าภาพใหม่แล้ว
อ่า
ที่มาเป็นถือหุ้นใหญ่แทนคุณสมโพธิอาหุนัยผู้ถือหุ้นเดิมบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะฮะหรือหุ้น
ครับ
EA ครับ
ครับ
เอาละเราไปท้ายๆนะ
ภาพรวมตลาดพี่จะเป็นยังไงอาทิตย์หน้า
ก็ความจริงก็คุยกันหลายสัปดาห์นะว่ามันเป็นขาลง ยังไม่เห็นสัญญาณฟื้นตัวและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ครับ
มันซึมกระทือนะอาทิตย์นี้รู้สึกไม่เห็นแสงสีเขียวเลย มันแดงตลอดถ้าดานวันศุกร์นะก็คิดว่าบวกอยู่นิดๆหน่อยๆนะ สุดท้ายปิดตลาดก็ยังลงอีก นะตอนนี้ก็เหลือไป 1,427 จุดนะครับ ก็มีแนวโน้มว่า ยังจะถอยหลังลงต่อ เหตุผลนี่ไม่อยากจะพูดนะครับมันเหมือนฉายหนังซ้ำอ่ะ
ครับ
ก็มันไม่มีข่าวดีข่าวร้ายเต็มไปหมดสงครามเศรษฐกิจสถานภาพของรัฐบาลเสถียรภาพรัฐบาลมันงอนแง่นอ่ะ ปัญหามันเยอะนะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มันดูแล้วปิ๊งอ่ะ
ไม่มี
ปังอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี นะมันก็นักลงทุนก็ห่อเหี่ยวอ่ะไม่จะไปเล่นอะไรไม่มีข่าวดีเลยนั่นสัปดาห์หน้า
กองทุนวายุภักษ์อ่ะ กองทุนวายุภักษ์
คือดูกระดานเฉยๆหรือว่าหนีออกไปเลยนะ เดี๋ยวอยู่ดูเฝ้ากระดานจอหุ้นแล้วเอ๊ะมันถูกกับคันไม้คันมือไปซื้อติดอีก ไอ้ติดอยู่ที่แล้วนะขาดทุนอยู่ที่อยู่ในพอร์ตอยู่เนี่ยพอแล้วครับไม่ต้องเอามาเติมครับดูตลาดต่อไปมันอาจจะดีขึ้นในรอบเล็กๆนะฮะเดือนกลางเดือนสักเดือน
อ๋อ
กลางเดือนธันวาคมซึ่งเราก็ วันจันทร์นี้จะเริ่มสู่เดือนสุดท้ายนะในตลาดหุ้น
ครับ
ก็อาจจะรออีก2 อาทิตย์อาจจะมีรอบเล็กๆส่งท้ายไปถ้าไม่มีรอบเล็กนะเล็กๆนะ 1,500 จุดปีนี้เราไม่ได้เห็นอีกแล้วครับ เห็นครั้งเดียวครับ
ครับแล้วกองทุนวายุภักษ์อะพี่
ผ่านไปแล้วด้วยครับ
กองทุนวายุภักษ์ช่วยเลยไม่ได้เหรอ
ครับ โอ้นี่ แหมพูดถึงวายุภักษ์หน่อยไหม ดีแล้วที่ถามมาคุณสนธิญาเพราะอะไรรู้ว่า
ครับ
วายุภักษ์เนี่ยกลายเป็นเหยื่อของฝรั่งนะ
ยังไงครับ
คือฝรั่งมันโยนของร้อนใส่มือเลยโยนหุ้นใส่วายุภักษ์เลยตอนนี้วายุภักษ์ติดหุ้นนะครับ เพราะตอนที่เข้ามาเริ่มลงทุนในดัชนีมันสูงกว่านี้
ครับ
เดี๋ยวถ้าเจอกันเดี๋ยวกำลังจะ คราวหน้าเดี๋ยวจะเอามูลค่าสินทรัพย์สุทธินะของวายุภักษ์มาดูว่าไอ้150,000 ล้านเนี่ยล่าสุดนี่ มันติดลบไปเท่าไหร่
โอ้
คิดว่าติดลบหรอครับ
แต่ยังซื้อไม่หมดถูกไหมฮะยังถือเงินอยู่จำนวนหนึ่ง
กองทุนวายุภักษ์ คือ ก็ นี่แหละครับมันเราก็คิดว่าจะมาพยุงหุ้นนะแต่มันเข้าทางฝรั่งเลยฝรั่งรอจังหวะ
ครับ
ใส่มือเลยถ้าไม่มีวายุภักษ์เนี่ยหุ้นมัน 1,300 ใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็รู้สึกขายของถูกอ่ะ พอวายุภักษ์เข้ามามันได้ขายของแพงขายระดับ 1,450 1,500 อ่ะ ไปแล้วเปิดตูดไปแล้ว วายุภักษ์ตอนนี้ก็ รับเต็มๆแล้วครับ กลายเป็นหมูอ่ะ นะครับเดี๋ยวคราวหน้าอาทิตย์หน้าจะมาดูด้วยว่า
ครับผม
ยอด 150,000 เงินที่ระดมทุนจากประชาชนเนี่ยรวมแล้ว 150,000 ล้านบาท ล่าสุดสินทรัพย์สุทธินะหรือยอดเงินเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่อาทิตย์หน้าครับ
ครับผม ครับผม ได้ครับพี่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ น่าสนใจครับ ทั้งเรื่องหมอบุญ นะครับมันเป็นคำถามทั่วไปแหละครับว่า คนที่รวยขนาดเอาเงินเป็นหมื่นล้านเนี่ยไปทำอะไรหายไปไหนนะครับ แล้วก็ เรื่อง ของไทยออยล์ จริงๆเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ โครงการที่มีมูลค่าถึง 160,000 ล้านนะครับแล้วเกี่ยวข้องกับบริษัทขนาดใหญ่ของประเทศขนาดนี้นะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้ก็ต้องติดตามและเรื่องสุดท้ายนะครับที่พี่สุนันท์ รับปากไว้ก็คือจะเอากองทุนวายุภักษ์ รายละเอียดมาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้เห็นสำหรับท่านที่ เรียกว่า ซื้อขาย หุ้นนะครับ เฝ้าตลาดหลักทรัพย์อยู่เนี่ยนะครับก็ เอาใจใส่แล้วก็ติดตามรายการผ่าเศรษฐกิจวิกฤตประเทศครับ ได้ประโยชน์ได้ข้อมูลความรู้แน่นอนผมก็พยายามที่จะทำนอกเหนือจากเรื่องการเมืองนะครับก็เชิญพี่สุนันท์ซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจและหุ้นเนี่ยมาคุยกับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับลาแล้วครับสวัสดีครับ